เลี้ยวซ้าย
กินข้าว
เลี้ยวซ้ายแล้วเข้าไป
ต้มปลากับ
แหม
ห้องผู้หญิง
แย่งซีนนะ
ซ้าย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 
แล้วก็นอน
มีชื่อ
ซ้ายซ้ายแตงไทยวันนี้
เอาไปไหนกันนะ
ไปอยู่ด้วยกันให้หมดเลย
แกเดี๋ยวนี้เขาหลีแอร์หรือว่า
อะไรอะตอง
ไม่มีใคร ไม่เหลือใคร สิ่งที่คว้าไปมันกับเลื่อนลอย
ที่เตียงใครอ่ะ
ถามไม่เรียบร้อยเตียงใคร
เข้ามาได้ไงอ่ะ
แหม แหมแม่นาง
นี่เตียงใครอ่ะ
ลงนุ่นดูเตียงโมดิ
ทำไมมันแบบเหมือนโดนแบบ
เดินแบ
เหมือนโดนทำโทษแล้วทำไมไม่มี
ก็นี่ไงลำพังแค่นี้มันก็นอนกันเต็มแล้ว
อ๋อนี่ย้ายเข้ามานอนกัน
นอนด้วยกันนอน
น่ารักมากเลยเดี๋ยว
นิดนึง
เราทำแบบนั้นบ้างป่ะ
ไม่จะ
เฮ้ยนั่นเตียงข้าว
เอาไปเลย
เตียงข้าว
เตียงมันใหญ่นุ่มดีมากเลย
ใหญ่นุ่มนุ่มใหญ่ อะไรอ่ะแผ่นแปะ
เออเดี๋ยวนอนแบบนี้อบอุ่น
ไม่
เหมือนแบบ
แผ่นแปะ
สามตัวจริง
นี่ใครนี่นอนตรงไหนก็ได้ใช่ไหมหรือว่า
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเต้ยแนนโมแตงไทยหงหยกนี่
ใช่
เตียงฉันอะ
ดี
เตียงฉันเหมือนโดนแบบเหมือนอยู่คนละฟาก
อ๋องั้นเดี๋ยวฝากพี่แนน
มีเตียงนี่กับ
เพราะว่าถ้าเกิดรอไม่รู้ได้
สกปรก
แล้วแบบแม่ก็เอามาให้แค่อย่างเดียวเกรงใจแม่
ดีอ่ะ ตองเราทำบ้างไหม
คนที่จาก
เอาไว้ใกล้ๆกันหมดเลย แต่ของเรามัน
เวลาขยับที่
เอาก่อนนะ
ขยับเลยเนี่ย
เออใช่ใช่
นั่งมองเงามองอย่างเงาใจก็ไม่รู้ว่านั้นอีกเท่าไร
เพิ่งมานอนด้วย
มาทุกวัน
ทุกวัน
อ้าวครูไม่ว่า
มากลางวัน
กลางวันไม่ได้มานอนเลย
ครูแกก็ทิ้งของเนาะ
ไอเต้ยเอามาเหอะเสื้อฉันเนี่ย
สามตัวจริง เดินตุ้งติ้ง
ไปมา
กรีดกราย
เกินไปภาคกีดกะ
แมงปอแมงโก้
พี่แมงปออะไรอะ อะไร
แมงปอ V12 กากา เต้นแรงเต้นกาบนเวที ทิ้งทวนอย่างสมศักดิ์ศรี
เราดิมีแต่ยุง
มีแต่
โชว์ดีไม่แพ้ใคร
คือ
บอกลาไง
เออแต่มานอนตรงนี้ก็สบายเนี่ยแบบไกล
โชว์ดี
ส่วนตัวดี
ใช่
ว่าหน้ามันกบ
พี่ริวอ่ะ
V17
ทำมันแล้วนะตายแน่เลย
V17 เสียงคมมีเส้นผมมากกว่าใคร
ฉันเก็บไว้พวกเธอที
พี่ริวไอ้อะ
จบด้วยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะหน้าชวนไปเดินกินลม
หน้าควงไปเดิน
เดินรับลม
เดินรับลม
แรงอ่ะ
เรา
ไม่นอนตรงนี้ร้อนเลยแอร์ไม่ตก
ที่อะไรนะ
พี่ต้น
อ๋อแล้วพี่ต้น น้องพร้อมมาก
ลูก
ลื่นลอย
เอาสิ เอาสิ เอาสิ
แล้วผมยาว
ที่จะไป
รักรัก
อ่านออกด้วยอ่ะเก่งจังเลย
ใช่ ดีขึ้นนะดีขึ้น
ออก
ผู้หญิงน่าจะมานอนดูกันหมดเลยเนาะเลย
โอ้
ปุ๊กเขาให้
โอ้แต่เห็นเตียงแบบนี้แล้วแบบน่านอนมากนะตอน
ใช่พี่
เขาไม่ให้อย่าง
โอ้โห นุ่มมากอ่ะ
โคตรนุ่มอ่ะ ถ้าเขาให้ผู้ชายมารวมกันเขาจะนอนผู้หญิงไม่ไหวแล้วพี่เทมพี่เทมปะ
คือเราชินกับเตียงแบบนั้นแล้วไง แต่ว่าตอนมาได้นอนเตียงนี้มันแบบ
ผมชายประมาณ1/4
ว่าคิดถึงพี่ต้นเป็นไงหรอ
เออคิดถึงต้น
พี่คิดถึงกว่า
ก็ใช่สิ
อะไร
อยากตัดผมอ่ะผมยาวมากเลย
แล้วก็เงียบไป
เสียด้วย
แม่บอกพี่เขา ตรงนี้ใช่ไหมแข็ง
ใช่ตรง
ของผู้ชายไม่ใช่เตียงแบบนี้หรอ
เตียงของฉันเป็นรูปรถไฟจริงด้วย
ของผู้ชายเป็นแมทอะ ประมาณนั้นเลย
อ๋อผู้ชายประมาณ1/4อ่ะ1/4ของเตียงเราอ่ะ
เออ
มารวมกันนี่แล้วสนุกดีอยู่ด้วยกันเยอะ
มันเลยนะมันเลย
ฉันบอกแล้วไม่ไหว
นี่พี่เบล
อันนี้เตียงใครเนี่ย
หงโยก เต้ยเตียงมุกมาก
เกไปดูห้องนอนสัตว์และไฟ
ฉันเห็นแล้วเรียบร้อย
สะอาด ตอนมี4 คนก็สะอาด
ก็บอกแล้ว
ตอนมี5 คน
มาตอนแรกช็อก
ตอนมี6 คนก็สะอาด
มาตอนแรกช็อกนิดหน่อย ไม่นิดแล้วไม่นิดเลย
ไม่ฝากรักติดไง
เออฝากรักติดแล้วปิงไง
คือตื่นมาแล้ว
แกแต่ไฟห้องนู้นมันดูอบอุ่นกว่านะจริงๆมันเป็นไฟสีแบบนั้นอะสีเหลือง
ไฟไม่เหมือนกันใช่ไหม
แต่มันสีเหลืองทั้งห้องไง มันจะสีแบบอบอุ่น
ทำไมห้องนี้เปิดแอร์
ห้องนี้สว่าง คนมาเยอะไง พี่ก็มานอนอยู่นี่ คนเดียวตั้งนาน
พี่เทมฟิน นอนเลยพี่เทมนอนตรงๆก็ได้นอนเลย
ใช่นอนไม่ได้หรอก
หมีมานอน
มา
หมีมาด้วย
พี่เทมไปนู่นเลยเตียงมุมสุดเอาผ้าไปอันนึงไป
พี่เทม
อะไรนะ
ไปเตียงมุมสุดแล้วก็เอาผ้านวมไปอันนึงไป
เดี๋ยวกิน
เอาเตียง
ข้าวเดี๋ยวกินข้าว
เอาเตียงนั้นไปห้องนู้น
ว่าพี่ไปเตียงนู้นแล้วก็เอา
ไปพี่ไปเตียงนู้น
เออ
ฮะทำไม
ไปนอนกับตองนู่นไป
อ๋อ โดนแน่ โดนเขาด่าแน่ๆมันนอนห้องผู้หญิง
พอเถอะพอ ช่างมัน
ช่างมันเถอะ
ช่างมัน
เออแล้วไง
ช่างมันเถอะแกฉันก็ว่าช่างมันเถอะ
นี่ไง แม่สีเรียนมาแล้วจ้า
มาแล้วไง
มาเก็บของให้ด้วย
เราก็จะไม่มีแก้วกินนะ
ฉันก็ว่าแล้วทำไมแก้วกาแฟ
เออก็ว่าแก้วกาแฟหายไปไหนหมด
ห้องที่เราไปสองใบเอง
โอ้ มี3 ใบ
ไม่ใช่แก้วกาแฟด้วยไม่ใช่แก้วกาแฟ
เต้ยมันเป็นผู้หญิงติดๆหน่อยไงต้องเข้าใจเนี่ย
ฉันว่าเขาเรียกว่าสกปรกนิด
พระเอกกับนางเอกแบบกำลังรักกันตกหลุมรักกัน
ปั่นจักรยานแล้วซ้อนท้ายกอดเอว
ไหนปั่นจักรยานซ้อนท้ายปั่นจักรยานมา
กำลังจะจูบกัน
แต่งให้
ซ้อนท้ายซ้อนท้ายกอดเอว
กินข้าวเหรอ
เออกินข้าวยังอ่ะ
กินข้าวตอนนี้
มา
เอ๊ะ
นี่แซ่บมากเลยอ่ะแซ่บมากเลย
ดูดิดาวดูนั่นด้วย อายโต๊ดโต๊ดเกลียดโต๊ด
คนนอน
เกลียดตุ๊ดแล้วไม่รู้เลยฉันไม่ได้เป็นตุ๊ด
เกลียดตุ๊ด
บาย